สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ รายการคนไทย...ไม่ทิ้งกัน สถานีโทรทัศน์ TNN 2 ช่อง True Vision 784 สนับสนุนการปฏิรูปการศึกษา ท่านผู้ชมครับเรื่องของการปฏิรูปการศึกษานั้นบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญได้มีการบัญญัติไว้อย่างชัดเจน ในส่วนของ เด็กปฐมวัยหรือว่าเด็กเล็กนั้นเนี่ย จะต้องได้รับการดูแลและพัฒนาอย่างจริงจัง ไม่ว่าจะเป็นทางด้าน ร่างกาย จิตใจวินัยอารมณ์สังคมและสติปัญญา ให้สมกับวัยของความเป็นวัยเด็กวัยเด็กเล็กนะครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้ เราได้รับเกียรติจาก วิทยากร ท่านหนึ่งซึ่ง มีประสบการณ์เกี่ยวกับเด็กปฐมวัย มาโดยตลอด เป็นวิทยากร ที่เดินทางไปพบกับ เด็กเล็กทั่วทั้งประเทศไม่ว่าจะเป็น ตาม3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ตามป่าเขา ชายขอบ หรือว่าในสังคมเมืองโดยทั่วไป เป็นครูสอนเด็กเล็ก และยังเป็นอาจารย์สอนนักศึกษา อีกด้วยนะฮะ วิทยากรท่านนี้ เป็นรองประธานสาขาการศึกษาปฐมวัย คณะ ศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษม ขอเรียนแนะนำพบกับ รองศาสตราจารย์ฉัตรชนก เธียรปรีชาหรืออาจารย์มุกนะฮะสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ทางรายการต้องขอบคุณอย่างมากเลยนะครับ
ค่ะ
อาจารย์ครับอยากจะชวนคุยกันก่อนว่า เด็กเล็กหรือว่าเด็กปฐมวัยเนี่ย
ค่ะ
ความหมายหมายถึงอะไรและก็การพัฒนาแบบองค์รวมซึ่งเป็นแนวคิดใหม่ของการพัฒนาเด็กที่ถูกต้องเนี่ย
ค่ะ
รูปร่างหน้าตาของการพัฒนาแบบองค์รวมเนี่ยเป็นยังไง
เด็กปฐมวัยก็คือว่าเด็กที่เริ่มปฏิสนธิ
ครับ
จนถึงอายุ6 ขวบ
เรียกว่าอยู่ตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดาเลยนะฮะไปถึงจนกระทั่งถึง
อยู่ในครรภ์มารดาเลยค่ะตั้งแต่เริ่มปฏิสนธิเลยค่ะ
ตั้งแต่ไปจนกระทั่งถึง
จนถึงอายุ6 ขวบ
6 ขวบ
11 เดือน29 วัน
เรียกว่าเรามาล่อที่จะเข้าสู่ปีที่7แล้วนะฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับครับ
ค่ะนี่คือช่วงของเด็กปฐมวัยที่ครูปฐมวัยจะต้องดูแลรับผิดชอบในส่วนนี้
ครับ ครับ
ทีนี้ก็จะมาขอ อธิบายถึงคำว่าพัฒนาการอย่างเป็นองค์รวม
ครับ
พัฒนาอะไรก็คือพัฒนาทั้งตัวและหัวใจ นะคะก็คือพัฒนาทั้งตัวและจิตวิญญาณ ก็ว่าอย่างนั้นนะคะทีนี้การพัฒนาตัวและหัวใจเนี่ยก็แยกออกมาเป็นได้4ด้าน คือด้านร่างกาย นะคะด้านอารมณ์จิตใจ นะคะด้านสังคมและด้านสติปัญญา ในส่วนที่ด้านวินัยที่เมื่อกี้ทาง คุณบุญเลิศได้พูดถึงเนี่ยก็คืออยู่ในด้านสังคม
ครับ
นะคะ สิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญ คือทุกด้านเนี่ยจะสำคัญพอๆกัน นะคะแล้วเราจะต้องจัดกิจกรรมเหล่านี้เนี่ย ให้เป็นองค์รวมเราจะพัฒนาเด็กเหล่านี้ให้เป็นองค์รวมได้อย่างไร
ซึ่งถือว่าเป็นหน้าที่ของครูใช่ไหม
เป็นหน้าที่ของครูและเป็นหน้าที่ของพ่อแม่ผู้ปกครองผู้เลี้ยงดูค่ะ
ผู้ปกครองด้วยนะฮะ เพราะเด็กเล็กนี่ยังตัวน้อยๆน่ารักนะฮะครับครับ
ค่ะ ใช่ใช่ใช่ นอกจากเป็นหน้าที่ของครูของพ่อแม่ผู้ปกครองแล้วนะคะ ชุมชนก็ต้องมีส่วนร่วมด้วยนะคะเช่นตรงมีสนามเด็กเล่นมีสิ่งอะไรที่เอื้ออำนวยความสะดวกให้กับเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ ครับครับ
นี่คือ สิ่งที่เป็นตัว keyword ของคำว่าพัฒนาการอย่างเป็นองค์รวม นะคะพัฒนาใน4ด้านนี้ แล้วก็โดยผ่านอะไรผ่านกิจกรรม
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเด็กกำลังเล่นนะคะเด็กที่กำลังเล่นเนี่ยอย่างเช่นเด็กกำลังเล่นเครื่องเล่นสนามหรือเล่น การออกกำลังกาย พ่อแม่ผู้ปกครองหรือคุณครูไม่ใช่มองเพียงแค่ว่า เด็กได้แข็งแรงทางด้านร่างกายอย่างเดียวแต่ในส่วนนั้นถ้ามองเข้าไปจริงๆแล้วเนี่ยเราจะต้องมานั่งพิจารณาไตร่ตรองกันเลยค่ะว่าด้านร่างกายได้อะไร นะคะได้กล้ามเนื้อได้มัดกล้ามเนื้อมัดใหญ่กล้ามเนื้อมัดเล็กที่ได้สัมพันธ์กัน
ครับ
นะคะการปีนป่ายที่จะต้องห้อยโหนอะไรต้องทำยังไงนะคะ ได้ด้านอารมณ์จิตใจแน่นอนเกิดความตื่นเต้นความสนุกสนาน อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
ความท้าทายด้านสังคมนะคะการสร้างความเชื่อมั่นนะคะการเห็นคุณค่าภายในตนสามารถทำได้
อย่างภาพที่เราดูเมื่อกี้นี่มีเด็กอยู่คนหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
วิ่ง แล้วก็ลอดไม้แล้วก็เข้าเส้นชัยไปนี่มันบอกอะไรบ้างครับ
ค่ะ เนี่ยค่ะบอกแบบที่เล่าให้ฟังค่ะคือหนึ่งด้านร่างกายเขาได้ใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะกล้ามเนื้อใหญ่ต้องทำงานประสานสัมพันธ์กันนะคะด้านอารมณ์จิตใจแน่นอนค่ะเกิดความสนุกเกิดความ ท้าทายนะคะ เกิดความ
เนี่ยอยู่ในภาพนะฮะเนี่ย
ตื่นเต้น ใช่ใช่ใช่ค่ะ
นี่ภาพที่เอามาให้ดูนี่เด็กอายุเท่าไหร่นะครับ
ค่ะตอนนี้เด็กคนนี้น่าจะอายุประมาณ2 ถึง2 ขวบครึ่งประมาณนี้ค่ะ
วิ่งคนเดียวนะเนี่ยอันเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
ไปแล้วนะฮะ
ค่ะ
วิ่งแล้ว
ค่ะ ค่ะเห็นไหมคะ
นี่ ดูเขารอดนะฮะ
ค่ะ
นี่
เนี่ยค่ะสิ่งนี้จะมีคุณค่ากับเด็กมากๆเลยค่ะกับวัยของเขานะคะ
ครับ
ในส่วนของด้านสังคมเนี่ยถามว่าโอเคยังไม่ได้เห็นว่ามีเล่นกับเพื่อนใช่ไหมคะแต่อย่างน้อยๆเนี่ยเขาได้สร้างความเชื่อมั่นในตัวเอง
ครับ
นะคะได้เห็นคุณค่าภายในตนเองว่าตัวเขาทำได้เขาเกิดความภาคภูมิใจ นะคะด้านสติปัญญาก็แน่นอนเขาก็ต้องแก้ปัญหาเขาจะต้อง คิดวิธีการในการที่จะ ดูว่าไอ้สิ่งนี้เครื่องเล่นสนามอย่างนี้เขาต้องทำยังไงเขาต้องแก้ปัญหายังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่คือภาพง่ายๆที่เห็นแล้วว่าสนามก็มีอยู่แล้วทั่วไปนะคะหรือในโรงเรียนก็มีแล้วเพราะนั้นเนี่ย คุณครูควรจะต้องให้เด็กได้มีโอกาสได้เล่นทุกวัน
ครับที่อาจารย์นุกบอกว่าต้องพัฒนาเด็กแบบ
ค่ะ
องค์รวมสี่ด้านเนี่ยไปพร้อมๆกัน
องค์รวมค่ะ ค่ะ
แต่ว่าภาพของเด็กเล็กก็คือเด็กที่ยังตัวยาวตัวน้อยประสบการณ์เรียกพูดง่ายๆภาษาชาวบ้านก็คือว่ายังไร้เดียงสาเนี่ยครับ
ค่ะ
ปฐมวัยเนี่ยหมายความว่าเข้าไปเรียนเตรียมอนุบาลจากนั้นก็อนุบาลอีก สภาพโดยทั่วไปเท่าที่อาจารย์ได้มีประสบการณ์มาเนี่ย
ค่ะ
เด็กเล็กที่เข้าไปเรียนในชั้นเตรียมอนุบาลและอนุบาลเนี่ย การพัฒนาแบบองค์รวมเวลานี้ มันมีปัญหาอะไรไหมฮะโดยภาพรวมของประเทศเราเนี่ย
มีปัญหามากค่ะ
เป็นยังไงครับ
ก็เพราะว่าคือด้านของผู้ปกครองนะคะ ผู้ปกครองเนี่ยก็จะมีความ ให้ความสำคัญลูกแต่ให้ความสำคัญลูกที่ยังไม่เข้าใจดีพอ
ครับ
คือต้องการที่จะให้ลูกเนี่ย ไปเข้าใจว่าเด็กเนี่ยในวัยปฐมวัยเป็นวัยที่เรียนรู้ได้เร็ว พอบอกว่าเรียนรู้ได้เร็วก็เลยต้องรีบให้เรียนเขียนอ่านคัดกอไก่กอกาคณิตศาสตร์ก็ต้องบวกลบเลขให้เรียนภาษาอังกฤษแล้วก็ พยายามใส่โน่นนี่นั่นให้ที่จะต้องให้เขาได้
ครับ
เพราะฉะนั้นจริงๆตรงนี้ถามว่าเป็นองค์รวมหรือไม่ไม่ใช่เพราะว่าการเรียนเขียนอ่านก็ต้องให้เด็กนั่งอยู่เฉยๆซึ่งธรรมชาติของเด็กแล้วเนี่ย เขาไม่ใช่เป็นวัยที่ต้องนั่งเฉย
อันนี้หมายถึงทั้งผู้ปกครองพ่อแม่ที่ปรารถนาดีกับลูกนะฮะ
ใช่ใช่
และก็รวมทั้งครูที่อยู่ในชั้นเตรียมอนุบาลหรือรัฐอนุบาลด้วยใช่ไหม
ฉัน ค่ะคือเราจะไม่เรียกว่าเตรียมคือเตรียมอนุบาลเนี่ยก็คือจริงๆก็อยู่ในอนุบาลอนุก็คือเล็กๆนะคะดูแลเด็กเล็กๆแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะคะก็คือว่าเราจะต้องดูว่าการที่จะวัดว่าเราจะเตรียมยังไงหรือจะ พัฒนาเขายังไงเราวัดอยู่ที่พัฒนาการของเขา
ครับ
ค่ะพัฒนาการของเขาเนี่ยเขาก็จะมีคุณลักษณะเฉพาะในแต่ละช่วงวัยอยู่แล้วค่ะวัยนี้ ทำอะไรได้บ้างวัยนี้ทำอะไรได้บ้างเพราะฉะนั้นผู้ปกครองเนี่ยและคุณครูก็ต้องเข้าใจตรงกันว่าเมื่อวัยนี้เนี่ยเขายังต้องเล่น
ครับ
นะคะการเล่นเนี่ยจะช่วยให้เขาเก่ง จะทำให้เขาเนี่ยมีประสบการณ์หลากหลายที่จะไปพัฒนาแบบที่บอกนะคะสี่ด้านนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ปัญหาก็คือว่าอย่าง เรียนเขียนอ่านกอไก่กอกาคัดอะไรแล้วเด็กต้องนั่งเฉยๆซึ่งไม่ใช่วัยของเขาวัยของเขาต้องอยู่ไม่นิ่ง
ครับ
เพราะวัยของเขาต้องการเล่นนะคะเราจึงต้องจัดกิจกรรมจัดเป็นรูปกิจกรรมให้เขาได้เล่น เพื่อตอบสนองพัฒนาการของเขาเพื่อไปกระตุ้นพัฒนาการของเขา และเมื่อไหร่ที่ให้เล่นแล้วเราจะต้องคำนึงถึงเสมอเสมอว่าต้องได้ในเล่นเรื่องนี้แบบเมื่อตะกี้อะค่ะที่ เด็กเล่นสนามใช่ไหมคะเล่นเครื่องเล่นสนามเขาต้องได้ทั้งด้านร่างกายอารมณ์จิตใจสังคมสติปัญญาในส่วนนี้เนี่ยคุณครูต้องบอกให้ผู้ปกครองได้เข้าใจถ้าเมื่อไหร่ที่ผู้ปกครองเข้าใจว่า
ครับ
ลูกต้องได้เขียนกอไก่ไปฝากคุณแม่ที่บ้านลูกต้องบวกลบได้ไปฝากคุณแม่ที่บ้านน่าเห็นใจมากขณะที่เด็ก2 ขวบตัวน้อยๆที่จะถูกคัดเขียนอ่าน นะคะในที่สุดในมือกล้ามเนื้อมือก็ยังไม่แข็งแรงดีพอแล้วก็ต้องมานั่งให้คัดให้เขียนซึ่งจริงๆแล้วในวัย2
ครับ
ขวบเนี่ยเป็นวัย2 ถึง 3 ขวบ นะคะและ3 ขวบบวกเนี่ยเขาเป็นวัยทองของความคิดสร้างสรรค์
ครับ
เพราะฉะนั้นวัยทองของความคิดสร้างสรรค์ความคิดสร้างสรรค์คือต้องเปิดให้เขาอิสระ และเขาก็ไปค้นพบด้วยตัวเขาเองจากการผ่านการเล่นนะคะ
อยากจะเรียนถามอาจารย์มุกว่า ในสภาพสังคมที่เด็กอายุขวบ2 ขวบ3 ขวบเนี่ย
ค่ะ
พ่อแม่เนี่ยบางทีไม่ได้อยู่กับลูกอ่ะ พ่อแม่ต้องไปทำงานแล้วก็ฝากลูกของตัวเองไว้ให้กับคนเลี้ยงจะเป็นญาติหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มีปัญหายังไงครับ
ก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะคะส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ฝากไว้กับฝากมีปัญหาก็คือว่า ก็ไม่เข้าใจในเรื่องของวิธีการในการที่จะ
ครับ
พัฒนาลูก ในส่วนนี้เนี่ยนะคะต้องมีการ ทางรัฐบาลต้องรณรงค์กันยังไงที่จะต้องให้เกิดการที่ว่าให้ผู้ปกครองให้ผู้เลี้ยงดูเนี่ยเข้าใจ
ครับ
เมื่อไหร่ที่เข้าใจแล้วก็คือ ไม่ได้ยากอะไรเลยค่ะคือให้เขาได้เล่นตามวัยของเขา
ครับ
ค่ะมีเครื่องเล่นสนามอยู่แล้วมีของเล่นตามวัยที่เขาเขียนบอกเอาไว้อยู่แล้วก็เปิดให้เล่น
อ่ะทีนี้มาเข้าโรงเรียน
หน้าที่เราก็คอยดูแลค่ะ
<coughs> ชั้นเตรียมอนุบาลนั่นหมายความว่ายังไม่อายุยังไม่ถึงเกณฑ์ที่จะเป็นอนุบาลหนึ่งนะฮะยังตัวน้อยอยู่
ก็ประมาณ2 ขวบ
ก็มาฝากเลี้ยงมาฝากเล่นอะไรเงี้ย
เนอร์เซอรี่ใช่ไหมคะ
อ่ะใช่ครับ
อ่ะค่ะ
แล้วก็ ทำให้เด็กติด โรงเรียนหรือเนสเซอรี่ ใช่ไหมฮะคืออยากจะมาน่ะมันสนุกมันมีเพื่อนหรือมันมีความสบายใจ
ไม่ ถ้าการที่ให้เด็กติดแบบนั้นเนี่ยเราก็ต้อง แสดงว่าทางโรงเรียนเนี่ยเขาพัฒนาที่ดีพอก็คือต้องพัฒนาอย่างนี้ค่ะอย่างทิศทางอย่างเป็น แบบองค์รวมก็คือว่าผ่านกิจกรรมที่หลากหลายให้เล่นนะคะให้มีร้องเพลงให้แสดงท่าทางให้เคลื่อนไหว
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะให้หลับให้นอนเพียงพอ เนี่ยค่ะ
เดี๋ยวนี้นะฮะอาจารย์มุกครับเราพบว่า โรงเรียนชั้นนำ
ค่ะ
จะต้องมีการสอบแข่งขันกันเพื่อที่จะเอาเด็กเด็กเก่งหรือยังไงก็ไม่ทราบละเข้ามาเรียนชั้นประถมปีที่หนึ่งอย่างเงี้ยผิดเลยใช่ไหมแบบ
ค่ะ ผิด <laughs> ผิดมากๆค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นความเข้าใจผิดแล้วก็ มีกันมานานมากแล้วนะคะเรื่องนี้ แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเด็กในเมืองนะคะเด็กในกรุงเทพเด็ก ต่างจังหวัดเด็ก
ครับ
ต่างๆตามทุกที่นะคะผู้ก็จะมีปัญหาเหมือนกันหมดปัญหาก็คือว่าผู้ปกครองต้องการให้ลูกได้เรียนเขียนอ่าน
เพื่อที่จะไปสอบแล้วก็เข้าเรียนป.1 ได้เลยนะฮะ
หนึ่งเพื่อคาดหวังสองคุณครูประถมไม่เข้าใจ คุณครูประถมก็ไม่เข้าใจด้วยคุณครูประถมบอกว่าทำไมเด็กขึ้นมาแล้วเนี่ย ทำไมเขียนหนังสือไม่ได้ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณครูจัดกิจกรรมแบบที่ถูกต้องแบบเป็นองค์รวม เพราะว่าเราไม่มีการเรียนเขียนอ่าน แบบกอไก่กอกาจะเห็นเลยว่าฟินแลนด์เนี่ยนะคะเด็กถ้ายังไม่ถึง7 ขวบถ้ามีการสอนเรียนเขียนอ่านถือว่าผิดกฎหมายนะคะ
โอ้โหเขาออกเป็นกฎหมายห้ามเลยนะฮะของบ้านเรานี่มันคนละเรื่องเลยนะ
ขนาดนั้นเลยค่ะ ของบ้านเราเนี่ยก็บอกว่าไม่ให้เรียนเขียนอ่านจริงๆบ้านเราเนี่ยนะคะหลักสูตร ของบ้านเราเนี่ยพัฒนาและปรับแล้วเอามาปรับใช้จากของอิสราเอลนะคะ อิสราเอลเนี่ยเรื่องของการจัดการศึกษาด้านเด็กปฐมวัยเนี่ยติดอันดับหนึ่ง ของโลกใช่ไหมคะ
ครับ
แต่ในขณะเดียวกันเมื่อเอามาปรับใช้แล้วเนี่ย ยากมากผู้ปกครองจะไม่ยอมรับ แล้วก็คือจะไม่ยอมรับก็ไม่เป็นไรแต่คุณครูเองก็บางครั้งก็ยังติดอยู่กับ ประสบการณ์เดิมๆในการเรียนการสอนแบบที่ตัวเองเคยเรียนมา แล้วก็ ความไม่ชำนาญเชี่ยวชาญของคุณครูที่จะผลิตคุณครูออกไปในเรื่องของการจัดกิจกรรมอย่างไรที่จะให้เกิดการพัฒนาแบบเป็นองค์รวมทั้งที่ตามหลักสูตรก็เขียนบอกเอาไว้ชัดเจนว่าในตารางอย่างประถมมัธยมเนี่ยเราจะเรียนเป็นตารางสอนใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
วิชานี้วิชานี้วิชาคณิตวิชาภาษาอะไรอย่างเงี้ยนะคะไปเรื่อยๆแต่ของเด็กปฐมวัยในหนึ่งวันนั้นจะต้องบอกว่ากิจกรรมมีทั้งหมด6กิจกรรมหลัก มีกิจกรรมเรามานั่งพูดคุยกันเล่านิทานร้องเพลง การปฏิบัติการทำอาหารเพื่อจะให้เกิด การเรียนรู้อะไรต่ออะไรให้เกิดกระบวนการทางวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์อะไรอย่างนั้นเลยนะคะแล้วก็มาเรียนศิลปะสร้างสรรค์เป็นกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์มาเรียน มาทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะมาทำกิจกรรมมีการลงเล่นสนามแบบที่เมื่อกี้ได้เห็นภาพแล้วก็มาเล่นเกมการศึกษาซึ่งก็จะได้ครบเลยค่ะ
ครับ
อย่างเป็นองค์รวมและในกิจกรรมแต่ละกิจกรรมนั้นจะต้องได้ครบทั้ง4ด้าน เสมอเสมอจึงจะเรียกว่าถูกต้องสมบูรณ์
ครับ
ที่จะไปพัฒนาเด็กได้
เด็กตัวเล็กๆตัวน้อยๆนี่ ในการที่จะเรียนรู้
ค่ะ
นะฮะจะต้อง อาศัยผู้ปกครอง หรือครูด้วยนะฮะ
ค่ะใช่
เห็นอาจารย์ได้เตรียมคลิปมาให้ดู
ค่ะ
เด็กนัวน้อย
ค่ะ
ด้วยใช่ไหมครับ
เด็กตัวน้อยค่ะที่เห็นผู้ครองเนี่ยอะไรนะคะเขาให้ไปขอเข้ามาไปขอภาพเข้ามานะคะคือขอภาพก่อนหน้านี้ค่ะเห็นแล้วจะเอาไปให้นักศึกษาดูนะคะว่าเนี่ยดูน้องเล่นยังไงนะคะแล้วก็ให้
ครับ
อ่านว่าด้านร่างกายด้านอารมณ์จิตใจด้านสังคมด้านสติปัญญาน้องได้อะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
ทีนี้อาจารย์เราพูดถึงเรื่องเด็กปฐมวัยที่เราอยากจะเห็นนะฮะรัฐธรรมนูญก็มีการบัญญัติเอาไว้เนี่ยอยากจะเรียนถามอาจารย์มุกว่าเด็กปฐมวัยถ้าพัฒนาแบบองค์รวมเนี่ย
ค่ะ
เมื่อครบอายุจะก้าวขึ้นปีที่7จะได้เข้าไปเป็นนักเรียนชั้นประถมหนึ่งเนี่ย
ใช่ ค่ะ
เราอยากจะเห็นเด็กปฐมวัยที่มีความพร้อมเพียบพร้อมเนี่ย
ค่ะ
มันยังไงครับ ตอนนั้นนะที่จะเข้า
โอ้หนึ่ง
อายุ7 ขวบเนี่ย
ในเรื่องของด้านร่างกายแน่นอนการอะไรคะเขาได้รับการพัฒนาแบบเมื่อกี้ที่บอกใช่ไหมคะมีกิจกรรมศิลปะ
ครับ
มีการปีนป่ายมีการอะไรจนร่างกายของเขาพร้อมไปตามวัยของเขาแล้วเนี่ยนะคะ ความกล้าโต้ตอบการอะไรการกล้าซักถามโต้ตอบมีความเชื่อมั่นนะคะมีความคิดสร้างสรรค์เต็มที่ความพร้อมทั้งด้านร่างกายอารมณ์จิตใจสังคมสติปัญญาเนี่ยพอขึ้นไปป.1 ปุ๊บ หลักสูตรเขาก็กำหนดของป.1 ไว้ละ เพราะเขาต้องมีทฤษฎีรองรับในแต่ละวัยนะคะ เด็กก็จะมีความพร้อมที่จะรักการเรียนนะคะ เนี่ยค่ะ
นี่พ่อแม่ผู้ปกครองที่มีลูกอาจจะเป็นมีลูกคนแรกมีลูกคนที่สอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เวลาเราพูดถึงการพัฒนาเด็กแบบองค์รวมเนี่ย
ค่ะ
พ่อแม่มีความรู้ความเข้าใจไหมครับว่า องค์รวมนี่เป็นยังไงฉันเองก็เติบโตมาจากการที่พ่อแม่ฉันก็เลี้ยงมาเหมือนเราเนี่ย
ค่ะ
แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะเรานี่มันด้อยกว่ายังไงนะพ่อแม่ ให้เราอ่านกอไก่ตั้งแต่ตัวเล็กๆนี่
ค่ะ เมื่อตอน 20 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
นะคะจนถึงบัดนี้ก็ยังแก้เรื่องนี้ยากมากเลยค่ะก็คือตอนนั้นเนี่ยไปเป็นคุณครูสอนอยู่ที่โรงเรียนสาธิตแห่งหนึ่ง
สาธิตแห่งหนึ่งในกรุงเทพอะครับ
ในเมืองในไม่กรุงเทพค่ะ
ไม่กรุงเทพนะต่างจังหวัด
ค่ะ
ครับ
คือไปที่โรงเรียนคือไปสอนที่โรงเรียนสาธิตแห่งหนึ่ง ก็ในห้องนี้ก็จะไม่สอนเรียนเขียนอ่าน แต่ก็จะมีกิจกรรมการเล่นตามมุมให้เด็กเข้าไปเล่นบล็อกเล่นมุมบทบาทสมมุติตามพัฒนาการของเขาให้ทำศิลปะแต่ไม่มีร่องรอยการเรียนกอไก่กอกาไม่มีบวกลบเลข
ที่อาจารย์ไปสอนอยู่นะฮะแล้วเป็นยังไงผลเป็นไง
เนี่ยนะครับ ผู้ปกครองนะคะก็รวมทีมกันเลย
รวมทีมกัน
จะขับไล่
ขับไล่จะขับไล่อาจารย์มุกเนี่ยนะเพราะ
ค่ะ ถึงกับจะขับไล่เพราะว่าพยายามชี้แจงแต่ก็บอกว่าขอโอกาสได้ไหมคะคือก็เลยขอไปบางครั้งก็มีจดหมายน้อยมาจากเด็กๆบอกว่าคุณพ่อคุณแม่ฝากมาแล้วบอกว่าทำไมไม่ให้เรียนเขียนอ่าน นะคะก็เลยไปเรียนผอ.ว่าเอาอย่างนี้ไหมคะเดี๋ยวเราขอโอกาสนิดนึงแล้วก็ขอไป ขอไป พบผู้ปกครองในช่วงของ
ครับ
รายเป็นบุคคลเลย
เป็นรายคนเลยนะผู้ปกครอง
ทุกเย็นเลยค่ะทุกเย็นเลยผู้ปกครองท่านไหน
แล้วเป็นไงครับได้คุยกัน
ก็พอผู้ปกครองทราบถึง ความสำคัญของเด็กขนาดนั้นก็ขอโทษแล้วก็มีความก็ตั้งแต่นั้นมาก็พัฒนาไปได้ดีค่ะ
เราเห็นความเปลี่ยนแปลงยังไงฮะระหว่างที่เด็กไม่ต้องมานั่ง
เห็นความเป็น
หัวปากหัวปามอยู่กับการท่องกอไก่
เขาจะเห็นผลงานของเด็กๆที่ว่าเด็กๆเนี่ยทำไมมีความกล้าแสดงออกมีความคิดสร้างสรรค์มีสิ่งต่างๆที่จะตอบได้ว่าเนี่ยคณิตศาสตร์การเรียนคณิตศาสตร์ไม่จำเป็นจะต้องมาบวกลบเลขแบบนั้นง่ายมากอยู่ที่บ้านจ้างพี่เลี้ยงมาพี่เลี้ยงก็สอนได้ แต่ กิจกรรมแต่การเล่นการเรียนรู้ในแต่ละเรื่องราวนั้นนะมีอะไรที่แฝงอยู่เยอะแยะมากมายที่เป็นคุณค่าที่ให้เกิด เด็กได้พัฒนาอย่างเป็นองค์รวมนั้นผู้ปกครองก็ลองให้ผู้ปกครองมีอยู่ครั้งหนึ่งนี่อีกเคสหนึ่งนะคะ ที่ราชมหาวิทยาลัยราชภัฏแห่งหนึ่งตอนนั้นก็ไปเป็นรองผอ.
ครับ
นะคะแล้วก็ท่านผอ.เนี่ยท่านก็จบ ด้านเด็กปฐมวัยมาก็มาเป็นผอ.
ครับ
ปรากฏว่าพอท่านมาเป็นผอ.ใหม่ๆท่านก็บอกว่าเอา อาจารย์มุกไปดูแลเรื่องนี้ เปิดเทอมมา ผู้ปกครองบอกขอเอาลูกออกผอ.ก็บอกให้ออกไปเลยถ้าอย่างนั้นก็บอกเอาไม่เป็นไรเพราะว่ามันเป็นความโชคดีของเราแล้วที่ผู้ปกครองให้ความสำคัญกับลูกก็ไปยืนอยู่ที่หน้าโรงเรียนแล้วก็ไปไหว้ผู้ปกครองทุกคนบอกว่ารออีกสักนิดได้ไหมคะ
ครับ ครับ
เขามีความรู้สึกทำไมลูกของเขาไม่ได้ทำแบบฝึกหัด ก็เลยจึงต้องขอปฐมนิเทศแต่ตอนนั้นก็ไป อัดคลิปวิดีโอนะคะแล้วมาเปิดให้ผู้ปกครองดูในวันปฐมนิเทศว่า ในวันหนึ่งหนึ่งนั้นเด็กทำอะไรบ้างแล้วก็เปิดของอิสราเอลของต่างประเทศอะไรเงี้ยให้ดูเปรียบเทียบกันว่าเด็กได้อะไรบ้าง
ครับ
ในขณะเดียวกันเนี่ยสื่อที่ผลิตออกมาการเล่นเกมไม่ใช่เกมแบบเล่นแบบสมัยนี้นะคะแต่เป็นเกมการศึกษาที่เด็กจะต้องได้เล่นร่วมกัน เมื่อการเล่นร่วมกันอย่างเช่นโดมิโนอย่างอะไรเงี้ยนะคะแต่ผ่านเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องของเด็กๆอะค่ะ
ในภาพนี้อาจารย์มุกกำลังทำอะไรอยู่นะฮะ
อ๋อ ภาพนี้เหรอคะเป็นภาพที่กำลังบอกคุณครูว่า มันมีวิธีการที่จะอยู่กับเด็กเนี่ยนะคะต้องเข้าไปอยู่ในโลกของเด็กนั้นนะต้องคุณครูต้องเข้าใจไม่ใช่มา
ครับ
อะไรคะต้องสร้างบรรยากาศให้อบอุ่นก็เลยเรียกว่าเก็บเด็กนะคะ
ครับ
การเตรียมเด็กให้สงบด้วยเสียงเพลงอะไรประมาณอย่างนี้ค่ะ
อ๋อและนี่แหละฮะนี่ก็เหมือนกันใช่ไหมครับ
ค่ะอันนี้ก็คือว่าใช่ค่ะตอนนั้นเนี่ยไปอบรมให้คุณครูค่ะ ไปอบรมให้คุณครูเกี่ยวกับเรื่องของ การเรียนรู้การเตรียมตัวเด็กปฐมวัยเพื่อเข้าสู่ประชาคมอาเซียน
ฮะ
อย่างรอบด้านนะคะ ก็เลยเข้าไปแล้วก็ทุกครั้งก็คือจะสาธิตเรื่องของการเตรียมเด็กให้สงบด้วยเสียงเพลง
ครับ
ก็คือ ไม่ต้องชี้หน้าไม่ต้องตบโต๊ะไม่ต้องตะโกนไม่ต้องใช้หน้าตาท่าทางที่น่าหวาดกลัวไม่ต้องไปสร้างสภาพแวดล้อมที่ให้เด็กมีความรู้สึกน่ากลัวอะไรประมาณอย่างนั้นนะคะ
ครับอาจารย์ฮะสั้นๆ เท่าที่อาจารย์ได้สัมผัสกับเด็กปฐมวัยมามากไปเป็นวิทยากรไปสอนหนังสือนี่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ความแตกต่างกันของเด็กปฐมวัยในสังคมเมือง กับในสังคมชนบทที่ห่างไกลออกไปเนี่ย ไอความเป็นเด็กเล็กเนี่ยมันมีอะไรแตกต่างหรือเหมือนกันบ้างไหมครับสำหรับร่างกายจิตใจ
เด็กไม่แตกต่าง
ไม่แตกต่างนะฮะ
แต่บริบทแตกต่าง
ครับ
นะคะแน่นอนเพราะว่าชุมชน สภาพบรรยากาศสภาพแวดล้อมนะคะ เด็กบนดอยคงไม่เคยขึ้นลิฟต์ไม่มีบันไดเลื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะตามดอยตามป่าตามเขาเขาก็จะเล่น ไปตามสภาพของเขาแต่เขาก็เคยเห็นเรื่องของเราเนี่ยต้องจัดเรื่องของการจำลองการเล่นเพราะว่าเด็กวัยปฐมวัยเป็นวัยเลียนแบบ
ครับ
นั้นเราก็จะต้องมีห้องของเราเราจัดสภาพแวดล้อมเนี่ยในบรรยากาศที่ให้เด็กเนี่ยเข้าไปได้แสดงบทบาทสมมุติกันอยู่แล้วก็สมมุติกันไปถ้าอยู่ในเมืองก็คือแน่นอนพวกประเภทใช้พวกเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆก็แตกต่างกันแต่ก็จริงๆแล้วไม่ต่างกันค่ะเด็กก็คือเด็ก มีธรรมชาติที่เหมือนกันมีความ ต้องการความรักความอบอุ่นความเข้าใจ เขานะคะ
ครับท่านผู้ชมครับ การพัฒนาเด็กปฐมวัย ซึ่ง ถือกันว่า เริ่มนับกันตั้งแต่ปฏิสนธิในครรภ์มารดา กระทั่งคลอดออกมาเป็นทารก แล้วก็มีชีวิตอยู่ ต่อไป จนกระทั่งถึงเกือบจะเต็ม7 ขวบบริบูรณ์ นะฮะเนี่ยช่วงอายุของเด็กเล็กอันนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งซึ่งอาจารย์มุก ก็บอกว่าในการพัฒนาดูแลเด็กเล็กเด็กปฐมวัยเนี่ย แบบองค์รวมหมายถึงการจะต้องไปพัฒนาพร้อมๆกันทั้ง4ด้าน นั่นคือด้านร่างกายอารมณ์สังคม และสติปัญญา โดยยังไม่ต้องไปมุ่งเน้นในการที่จะให้เด็กเล็กตัวน้อยๆของเราเนี่ย หมกมุ่นอยู่กับ การเรียนรู้ไอ้ตำรับตำราท่องกอไก่ขอไข่ภาษาอังกฤษอะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะแต่การเปลี่ยนแปลงเท่าที่อาจารย์มุก ได้ บอกเล่ามาก็ ไม่ใช่ง่ายๆมันขัดแย้งกับความเชื่อความเข้าใจ ของผู้ปกครองหรือแม้แต่ครูด้วยซ้ำไป นี่ก็เป็นแนวทางใหม่ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เป็นตอนที่เราพูดถึงการพัฒนาเด็กปฐมวัย แบบองค์รวม อาจารย์มุกจะมาคุยกับเราอีกตอนหนึ่ง ว่าครูอาจารย์หรือแม้แต่พ่อแม่เนี่ยจะปรับตัวยังไง เพื่อทำให้เด็กเล็กได้รับการพัฒนาแบบองค์รวม วันนี้รายการคนไทยไม่ทิ้งกัน ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน นะฮะแล้วโอกาสหน้ามาพบกันต่อกับอาจารย์มุกครับ สวัสดีครับ